อ๋อ
เดี๋ยวหลวงพ่อจะถ่ายรูปเนอะ
ขอถ่ายรูป
น้องอารมณ์ดีแต่เช้านะครับ นี่รู้ว่าแอบถ่าย ไม่อยากรบกวนเขานะครับ รู้ว่าแอบถ่ายหันมามองละ พ่อควาญก็ต้องเอาหญ้ามาให้แต่เช้านะครับ มื้อเช้าของช้างนี่เขาจะกินเช้ามาก นี่ก็คือทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดอึ ทำความสะอาดเศษอาหารเก่าๆออกไปละ แล้วก็เอาหญ้าใหม่มาวางให้นะครับ สะบัดหูสะบัดหางนะครับ อารมณ์ดี ได้อยู่ในสภาพบรรยากาศที่เป็นป่าอยู่กับธรรมชาตินะครับ นี่หันตูดให้นะครับตอนนี้ <laughs> ครับ Good morning ทุกท่านนะครับ
แก้ว
ควาญให้น้ำ ให้น้องกินน้ำนะครับ เหนื่อยมาทั้งช้างทั้งคนนะครับ วันก่อนกับเมื่อวานเดินทางกันมาทั้งวันเลย